เสียหลักเลยเพราะว่ามันกำลังจะดีดเห็นไหมมันกำลังจะดีดผมเลยแต่ผมไม่กดเบรก ครับสวัสดีครับ พบกับทอม TBT Moto ครับวันนี้ก็จะมาเล่าในเรื่องของบรรยากาศที่ได้ไปลง track ในสนามที่ชื่อว่าสนามอันดับโลกของประเทศไทยครับก็คือช้าง International Circuit ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็บรรยากาศที่เราไปเนี่ย ผมก็จะบอกได้เลยว่า สิ่งที่ผมอยากไปเนาะจริงๆอะคือผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องในการขับขี่ใน track นะในสนามใน circuit เนี่ยก็ประมาณ 2-3 ปีนะครับ แต่เป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้เดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพอดีเขามีการเปิด track ให้เราได้ทดสอบนะครับทดสอบทั้งรถทดสอบทั้งสนามนะครับ ก็ได้ไปร่วมกับทีม TBT Moto Racing นะครับก็คือเป็นทีมของร้านผมเองนี่แหละครับก็ได้ไปร่วมกันนะครับก็ ปรากฏว่าสิ่งที่ไปเจอในครั้งแรกความประทับใจที่หนึ่งเลยคือโห เรื่องของ pit เนาะเรื่องของ pit ในการดูแลต่างๆนะครับในการดูแลในเรื่องของพื้นที่ขั้นตอนการดำเนินงานลงทะเบียนต่างๆรวมถึงการขับออกเพื่อจะ เขาจะมีการแบ่งนะครับแบ่ง section กันไปนะครับเป็นกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C แล้วก็จะมีไมค์ประกาศนะครับคือทุกอย่างมีความชัดเจนแล้วก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงก็ถ้าดูจากในภาพนะครับในจากภาพวิดีโอเนี่ยก็คือผมมีการลงไปเพื่อทดสอบสนามผมจะบอกได้เลยว่า ยางไอ้ถนนเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับพื้นถนนของด้านนอกนะ พื้นถนนของด้านนอกเนี่ยมันเป็นเหมือนยางมะตอยแต่ไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นเหมือนพื้นถนนพิเศษ ที่มันมีความหยาบกว่า คือถ้าเอามือไปจับเนี่ยคือมันจะสากมาก มันจะสากมากนะแต่มันมีความเรียบมาก คือผมเคยไปขับในสนาม circuit Thailand Circuit นครชัยศรีเนาะ พีระ Circuit พัทยาชลบุรีเนาะแล้วก็มีบุรีรัมย์เนี่ยแหละครับคือครั้งนี้ครั้งแรกผมจะบอกได้เลยว่าอ๋อเราเลยเข้าใจเลยว่าอ๋อเนี่ยคือสนามระดับโลกเนาะทีนี้ในการขับขี่ไปเนี่ยใน circuit เนี่ยคือมันก็เป็นครั้งแรกของพวกผมด้วยนะผมก็ขับขี่อย่างปลอดภัยในการดูเส้นทางต่างๆดูโค้งดูอะไรก็แล้วแต่แต่ผมก็จะบอกได้เลยว่าพอขับลงไปจริงๆอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะเพราะว่าเนื่องจากว่าหนึ่งเลยถนนมันใหญ่มากสองคือ ทุกจุดในการเข้าโค้งเนี่ยมีสัญญาณ มีสัญลักษณ์ต่างๆบอกชัดเจนแล้วก็มีสตาฟทีมงานคอยดู อยู่ในทุกๆจุดนะครับฉะนั้นแล้วไม่ว่าเราจะเกิดปัญหาหรือติดขัดอะไรก็แล้วแต่หรือเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยหรือปัญหาเครื่องยนต์ขัดข้องต่างๆอะไรก็แล้วแต่ ก็จะมี staff เข้ามาคอย take คุณทันทีก็คือทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราอุ่นใจในการที่เราวิ่งในสนามครั้งนี้เนาะ ทีนี้ก็พอขับไปได้สักระยะหนึ่งก็เริ่มมีความมั่นใจโอ้ยเพื่อนกันละขับขี่กันไปด้วยความ สนุกสนานเนาะแต่จริงๆคือในครั้งนี้ในคลิปนี้ผมก็จะบอกเลยว่า ผมไม่ได้เอาตัวเลขมาเป็นที่ตั้งเนาะ ฉะนั้นแล้วการขับขี่ของพวกผมเองเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าลักษณะเหมือน fun run fun run ก็คือขี่ให้เกิดความรู้สึกสนุกฉะนั้นผมไม่ได้ขี่ให้เกิดความเครียด ผมต้องการขี่ให้รู้สึกว่าเหมือนขับออกทริปไปกับเพื่อนๆแต่เราก็ learning skill ของเราด้วยเพราะว่าทุกวันนี้คือตัวผมเองเนี่ยในการขับขี่ในบนท้องถนนทั่วไปเนี่ยผมยังใช้มอเตอร์ไซค์นะในการขับขี่ไปทำงานประจำเนาะขับขี่มาทำงานที่ร้าน TBT ผมยังใช้มอเตอร์ไซค์นะครับเป็นหลักในทุกๆวันนะครับฉะนั้นการเรา learning skill ของเราเนี่ยผมก็จะเรียนตามตรงว่าการขับขี่ในสนามเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า กฎของเขาก็คือ คนที่อยู่ด้านหลังต้องระวังด้านหน้า นะครับฉะนั้นแล้วคุณขับขี่ไปเลยครับคุณไม่ต้องไปกลัวครับว่าเขาจะแซงคุณยังไงฉะนั้นคนที่เขามีความเขาเรียกว่าคนที่มี skill มากกว่าเขาหาทางแซงคุณไปได้เองฉะนั้นคุณขับไปเลยคุณไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่าในการขับขี่มันไม่ใช่การแข่งขันครับ มันคือการซ้อม ในการซ้อมมันคือซ้อมฉะนั้นแล้วทุกคนเขาจะไม่มาสนใจคุณหรอกว่า คุณอะขับ skill คุณขับเป็นแบบไหนอะไรยังไงไม่มีครับมันมีแต่คนในสนามอะมีแต่คนจะมาคอย ช่วยคุณ ว่าเป็นไงบ้างครับขับสนุกไหม เป็นไงบ้างพี่สนุกไหมนู่นนี่นั่นสังคมเขาอะจะเป็นลักษณะสังคมที่คอยช่วยกันเขาไม่ได้ห้ามหันกันการที่เขาไปห้ามหันกันคือเขาไปห้ามหันกันในการแข่งขันจริงๆแต่ว่าในการขับขี่แบบลักษณะแบบ track day แบบนี้ เขาจะไม่มีการห้ามหันเกิดขึ้นโดยเด็ดขาดเขาจะมีแต่ประคองกันไปช่วยกันไปขับขี่ช่วยกันไปนี่ดูลายแบบนี้นะดูลายแบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นสิ่งที่วิ่งใน circuit หรือวิ่งใน track เนี่ยสิ่งสำคัญเลยที่ผมชอบที่สุดคือ 1. ไม่มีรถสวนเลนกลับมาเช่น10ล้อเนาะ 2. ไม่มีหมามาตัดหน้าไม่มีอะไรมาเลื้อยผ่านหน้าทำให้เราเกิดการตกใจไม่มีคนวิ่งตัดถนนจนทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเกิดอุบัติเหตุและอีกอย่างคือใน track หรือ circuit เหล่านี้ มันจะมีจุด safety ของมันอยู่แล้วก่อนที่คุณจะอุบัติเหตุเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ตั้งแต่ผมไปขับมาเนี่ยผมจะบอกได้เลยว่าสิ่งที่ทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุหรือล้มเนี่ย มีอยู่แค่2อย่าง 1. เมื่อคุณมั่นใจครับ เมื่อคุณมั่นใจว่าคุณขับได้ใช่ไหมแต่ skill คุณไม่ถึง มันจะทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณขับขี่แล้วคุณขับขี่แล้วคุณระวัง คุณปลอดภัย คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันปลอดภัยสำหรับคุณ คุณไม่มีวันล้มครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ล้มส่วนใหญ่คือคนที่กดเอาเวลาครับ ฉะนั้นในการขับขี่ track day มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องกดเอาเวลากัน ฉะนั้นเขาลงไปเพื่อไปฝึกครับ เขาลงไปฝึก เขาลงไป learning ของเขาในการที่ เพิ่มทักษะในการขับขี่รถให้มันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ฉะนั้นแยกออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ระหว่างการแข่งขันกับ track day นะครับ ทีนี้ครับผมก็อยากจะขอฝากไว้ด้วยครับนะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการที่จะไป learning skill แบบกับทางเรานะครับ เราก็ยินดีต้อนรับนักแข่งหรือนักขับขี่ รุ่นใหม่ๆ คนใหม่ๆนะครับเข้ามานะครับ ที่ร้าน TBT Moto เนี่ยรับ service แล้วก็รับจัดทรงในเรื่องของรถ racing ด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่อยากไป Track Day กับเราเนี่ยเรายินดีนะครับ มาลงทะเบียนกับเราไว้ มาพูดมาคุยมาพบปะกันก่อน แล้วก็อยากจะไปนะครับ ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง มันมีสิ่งที่ต้องเตรียมอะไรบ้าง เดี๋ยวยังไงเนี่ยคือทางเราเนี่ยหรือทางร้านเราเนี่ยก็จะมีคนที่จะ guideline ให้กับทางคุณอยู่แล้ว ฉะนั้นขับขี่ไปกับเราครับ ครับ ในจังหวะมันจะมีจังหวะระทึก มันจะมีจังหวะระทึกเนาะ จังหวะระทึกในการขับขี่ของสนาม อันนี้มันเป็นจังหวะระทึกของผมเองแต่ก็คือเนื่องจากว่าผมก็ขับขี่ คือมันเป็นรอบแรก ๆ เอง พอขับไปปั๊บเนี่ย พอถึงโค้งสุดท้ายครับ ผมไม่รู้ว่าผมไปเกิดอะไรขึ้น แต่ผมคิดว่าเราน่าจะไปเหยียบ น็อตที่แบบเหมือนรถด้านหน้าเขาหล่นลงมา แล้วก็ยางเราเนี่ย มันไปเหยียบจนทำให้เกิดการฉีกขาดตรงกลางยางเลย พอเราขับไปปุ๊บทีนี้เราเลี้ยว พอเรากำลังจะเลี้ยวโค้งสุดท้ายนะครับ เป็นโค้งขวา พอเลี้ยวโค้งขวามาปั๊บ เราก็มีความรู้สึกแล้วว่า เอ๊ะทำไมรถเราเนี่ยมันเลี้ยวโค้งแล้วมันไม่เข้า มันบานออก แล้วก็เกิดอาการสะบัดอย่างในภาพเลยครับ เราก็เห็นมันสะบัดปั๊บ สิ่งแรกเลยนะครับว่า สติคุณต้องมี คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในกรณีที่มันยางแตกแบบนี้นะครับยางแตกแบบผมเนี่ย สิ่งแรกเลยนะครับ อย่ากำเบรกครับ ถ้าเมื่อไหร่คุณกำเบรกนะรถคุณจะเขาเรียกว่าจะเกิดอาการ high side ครับ หรือรถที่เขาเรียกว่าดีดกลับทันที ดีดปุ๊บเนี่ยพอรถมันดีดเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยหลุดออกจากรถ แล้วก็คือเกิดอุบัติเหตุได้ แต่ถ้าในกรณีนี้ปุ๊บเนี่ยคือการเข้าโค้งของเรามาเนี่ยมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นอยู่แล้ว ฉะนั้นเวลาเราเลี้ยวโค้งมาปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่ามีอาการที่มันผิดแปลกไปนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าเกิดอาการรู้สึกว่ารถมันเลื้อยเนี่ยให้คุณค่อยๆชะลอแล้วเข้าข้างทางนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็น skill ที่ทำให้คุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในการขับขี่ไม่ว่าจะบน circuit หรือบนถนนนะครับ skill นี้นำไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับอันเนี้ยก็คือผมก็จะมีตัวอย่างให้เห็นว่าเนี่ยพอ เวลารถมันพอรถมันสะบัดปุ๊บเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยว่ามือผมเนี่ยไม่ได้แตะเบรกแต่ผมจะวิ่งเข้าข้างทางทันที ผมเห็นแล้วแหละว่าอุ๊ยรถมีอาการเสียหลักเลย เพราะว่ามันกำลังจะดีดเห็นไหมมันกำลังจะดีดผมเลย แต่ผมไม่กดเบรก เพราะว่าถ้าเรากดเบรกปุ๊บรถจะดีดตัวเราออกจากรถเราทันทีเลย อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือเหตุการณ์สุดระทึกที่เกิดที่ ในสนามช้าง International Circuit แล้วคุณจะสังเกตเห็นนะครับว่าพอตอนสุดท้ายเนี่ยคุณเห็นไหมว่าเขาจะมีพี่ๆ staff เนี่ยวิ่งเข้ามาช่วยผมทันทีในการเข็นรถต่างๆนะครับ แล้วก็เขาก็จะพยายามเคลียร์สนามเนี่ยให้เราออกจากสนามออกไปเลยให้เร็วที่สุด เพราะว่ามันก็จะมีผู้อื่นเนี่ยเขาเข้าขับด้วย แต่ถ้าในกรณีถ้าสมมติเรากำลัง learning skill เนาะแล้วเราไป learning skill อยู่ที่ข้างนอกในสนามสาธารณะเนี่ยเลยไม่ใช่สนามสาธารณะในถนนสาธารณะเนาะ คุณก็จะไม่ได้มีการช่วยเหลือแบบนี้ ฉะนั้นแล้ว มันมีสิทธิ์ที่มันจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เห็นไหมครับว่าความปลอดภัยของการขับขี่ระหว่าง circuit กับบนถนนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าการขับขี่ด้านนอกเนี่ยจะมีความปลอดภัยไม่ได้ มันมีความปลอดภัยได้ครับ ถ้าเราอยู่ในความที่เรามีสตินะ ก็คือขอให้ทุกคนเนี่ยก็ ดูคลิปนี้ไว้เป็นวิทยาทานแล้วกัน แล้วก็ เอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ก็อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ด้วยในการ control รถหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าอยากมีการเรียน การฝึกหัดขับขี่นะครับ บนถนนหรือบน circuit อะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่เอาอันนี้ ฉะนั้นนะครับ ถ้าอยากจะมา เรียน skill ในการขับขี่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับ หรืออยากจะมีประสบการณ์บน Track Day นะครับ ก็ ทาง TBT Moto Racing เนี่ยหรือ TBT Moto Group เนี่ยเรายินดีนะครับที่จะ พาท่านไปใน Track Day นะครับ ลองไปเรียนรู้ลองไปเริ่มต้นดู แล้วลองไปฝึกฝนนะครับ ก่อนที่จะออกไปสู่ถนนสาธารณะในการที่คุณไปขับขี่กับเพื่อนๆนะครับ เวลาคุณมี skill แล้วเนี่ย เวลาคุณไปขับขี่คุณจะรู้สึกว่าคุณสนุก เพราะว่าเนื่องจากว่าคุณได้ฝึกแล้ว ฉะนั้นแล้ว TBT Moto ก็ยินดีนะครับที่จะมาเรียน พาทุกท่านนะครับ มาฝึกหัดขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ พบกันที่ร้าน TBT Moto สงประภาดอนเมืองนะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ